สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังนะครับ ก็วันนี้ผมจะเอาเจ้ากอริลลาทั้งสามตัวนี้ไปต่อสู้กับตัวต่างๆแล้วเองเป็นตัวที่ผมเพิ่งปลดล็อกได้เลยนะ ดูสิ นี่นะ ตัวลูกตุ้มนะเป็นเจ้ากอ แล้วก็ ตัวดึงเชือกนะ แล้วก็ฟันดาบนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยจะสามารถชนะตัวอะไรได้บ้างไป เริ่มจากแก๊งแฟนตาซีก่อนนะ หมาป่ากอก้อนพี่โตอุ้ยสามเท่ากันเลย นะมาดูกันว่าสามต่อสามตัวอะไรจะชนะไม่โกงแน่นอนนะสามต่อสามเอาเริ่ม มาแล้วนี่ตัวดึงเอาแล้วดึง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 มาแล้วก็ตีตีตีลงแล้วตัวลูกตุ้มตัวลูกตุ้มโดนโดนเข้าไปโดน damage พี่โตแต่ damage มันก็แรงเหมือนกันเอาแล้วตัวลูกตุ้มตัวลูกตุ้มตัวลูกตุ้มจะตายแต่ตอนนี้พี่โต พี่โตนอน ซีมั่ง ไปเลย ลองไททัน เจอแค่หน่อย ไททันโอบัวเลื้อยไปแล้วแล้วโดนค้อนไปหนึ่งทีตอนนี้ไททันโอบัวโดนอูโดนค้อนฟาดหัวแล้วตอนนี้อู้ไททัน ตอนนี้ไททันโอบัวเอ้ย กัด เรียบร้อยโอ้ โหดมากแก๊งนี้ แก๊งนี้ ไหนลองแก๊งปาโต้หน่อยสิเริ่มจากตัวทะเลทราย map นี้เหมาะมากก็คือเจ้าปาโต้หนึ่งนะ map นี้เหมาะกับมันมากเพราะว่ามันอยู่ใน map ทะเลทรายนะ มา มาแล้ว นี่ไงฟาดใส่นะอู้ เลือดหายไปเยอะมากเอาแล้วโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วหวีลูกตุ้มเอาแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห แก๊งปาโต้เอ้ยปาโต้ตายโอ้โหนี่ปาโต้ยังไม่ได้มาเป็นแก๊งนะก็เลยจะ ไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าปาโต้มีเยอะๆนั่นโหดมาก นะแต่ถ้าเกิดว่าแก๊งปาโต้นั่นถ้าเกิดว่ามาเป็นแก๊งนี่โหดมากนะเอาแหละปาโต้สองรอดไหมโดนโดนขว้างนี่โดนขว้างค้อนใส่เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้ฟันฟันฟันแอะแอะว่าเราจัดการมันอ้าไม่ต้องมาจัดการฉันอ้าพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แน่ใจเหรอดูเลือดแกสิเลือดลดไปเยอะมากจริงด้วยจริงด้วยโอ้โห อ้า โอ้โห ปาโต้สองตาย ไหนลองปาโต้สามหน่อย เจ้าปาโต้สามมาแล้ว ตอนนี้โอ้ อะไรเนี่ยเอาเราเรานี่ไง ตอนนี้ตอนนี้ โหดมากโอ้โห เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือตัวลูกตุ้มนี่ตายไปหนึ่งตัว ตายไม่หรือเปล่าไม่น่าใจแต่รู้สึกเหมือนตัวลูกตุ้มจะตาย ต่อเป็นเป็นต่อไปเป็นปาโต้สี่แล้ว แล้วปาโต้สี่แน่จริง แน่จริงก็มาสิอ่ะพวกเราเคลี้ยงบอสไปใส่ พวกแกพวกแกจะมาทำอะไรฉัน ตอนนี้ เจ้าปาโต้สี่เหลือแค่ เนี่ยเอาแล้วเราเจอกันแต่เหมือนตัวลูกตุ้มโอ้เฮ้ยก็ตายเฮ้ยก็ตายแล้วโอ้โหตายไปหนึ่งตัว เออตอนนี้ตัวตัว ตัวที่มีเชือกนะเอาดึงรอดไหมรอดไหม โอ้ยเหลือตัวเดียวอีกนิดเดียวก็จะชนะอยู่แล้ว สงสัยคงต้องให้ปาโต้ห้ามาแล้วแหละมา ปาโต้ห้าสุดโหดจะรอดไหมมา อ่ะอ่ะอ่ะก็เราจัดการมัน ตอนนี้เฮ้ยเวี้ยงค้อนไปใส่แล้ว อือหือ ตอนนี้ ลูกตัวมาลุมปาโต้ห้า ปาโต้ห้าเลือดก็อุ้ยลดแล้วลดแล้วอือหือ กำลังจะบอกว่าเลือดไม่ลดเลยตอนนี้เลือดเริ่มลดแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ตัวอะไรมั่ง เหลือตัวอะไรมั่งตอนนี้โอ้ตัวเหวียงลูกตุ้มอยู่ข้างใต้มันนะเอาแล้วตัวเหวียงลูกตุ้มโดนหนามแหลมทิ่มยังไม่โอ้โหตัวเหวียงลูกตุ้มแล้วโอ้โหแพ้นะ โอ้เอาแล้วตัวเหวียงลูกตุ้มเจอ ตอนนี้เจอหนามแหลมของมันทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไปแล้วยังไงตอนนี้ตอนนี้ โอ้ก็ตายแล้วเหลือตัวเดียวนะตัวมีเชือกนะเอาไว้ดึง ตอนนี้ เนี่ยปาโต้ห้ามันชอบล้มนี่ ไม่รู้เป็นอะไรมันชอบล้มเอาแล้วตอนนี้ปาโต้เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปชะไอ้เฮ้ย ปาโต้ห้าชนะ เฮ้ยปาโต้ห้าแพ้สี่ไม่ใช่ชนะ เฮ้ยโหดจริงว่ะ เฮ้ย มันต้องให้ปาโต้หกมาแล้วแหละมาปาโต้หก มือเต็มตัวขนาดนี้มาแล้ว เป็นตัวกอก้อนนะแล้วแล้วยังไง แล้วยังไงต่อ เจ้าปาโต้หกมาเจอจะโดนค้อนหรือเปล่ามาแล้ว นุ้ยเคลี้ยงค้อนไปหนึ่งทีแล้วแล้วโดนดึงไปหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย เห็นไหม จะที่ปอบ จากที่บอกไปเนี่ย บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วว่า ปาโต้ห้าเนี่ยถึงแม้มัน ปาโต้ห้าเอ้ยปาโต้หกสิถึงแม้มันจะโหดมากก็ตามนะแต่ว่าปาโต้ หกเนี่ยก็มี จุดอ่อนเหมือนกันนะก็คือมัน ความบางของมันเนี่ยน้อยมากนะคือมันบางมากนะทำให้พวกนี้ โจมตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะถึงแม้จะปราบสเกิร์ตแล้วก็เจ้าพวก เอ่ม ปาโต้ห้าได้นะแต่ว่า ความแข็งแกร่งอึดทนของมันเนี่ย ไม่ได้มีเยอะมากนะ โหดแค่ตัว ได้แค่โหดนะส่วนตัวไม่ ส่วนตัวเนี่ย ไม่รอดนะ ตัวนี้ถึงแม้มันจะชนะได้เกือบหมดนะแต่ก็ที่แพ้เพราะว่าไอ้พวกนี้ damage แรงไงแล้วตัวนี้ความอึดเนี่ยน้อยมากต่อไปแก๊งอินฟานอลมาเลย ตอนนี้ มันเจอกับสเกิร์ตบ้างมาสเกิร์ตบอกไอ้พวกนี่แกมาทำอะไรสัตว์เลี้ยงฉันเอานี่ไง ตายซะเถอะ วันนี้ ฉันพาพวกของฉันมาลุมพวกแก เพราะว่าพวกแกนั้นมาทำสัตว์เลี้ยงฉัน โอ้ยพวกแก มันต้องต้องชดใช้กรรมนี่ไงโดนเหวียง ที่พวกแกต้องมาชดใช้กรรมเพราะว่า เออพวกแกทำกับสัตว์เลี้ยงของข้าไว้นี่ไง มางานมาทำกับสัตว์เลี้ยงฉันโอ้แต่เลือดสเกิร์ตก็ลดไปเยอะเหมือนกัน ถ้าเจอกับสเกิร์ตตัวเดียวจะรอดไหม โอ้พวกแก มางานมาทำสัตว์เลี้ยงฉันนี่ไง เจ้าพวกแก๊งปาโต้นี่เป็นสัตว์เลี้ยงสเกิร์ตไม่ไรเนี่ยโอ้ก็เป็นนอนแล้วไงนี่ไงเวียงเจ้าตัวมีเชือกไปหนึ่งตัวนี่เจ้ากอนี่ไงกอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะปราบสเกิร์ตได้อืแล้วถ้าเป็นกอตัวเดียวล่ะจะปราบสเกิร์ตได้ไหมดูหน่อย กอตัวเดียวจัดการสเกิร์ตได้ไหม โอ้โห โอ้โห เอ๊ะกอตายปราบสเกิร์ตไม่ได้แล้ว แต่ผมเอามาเป็นแก๊งนะเพราะว่า แบบว่ามัน จะมาเป็นแก๊งเนี่ย มันสามารถโหได้มากเลยนะไหนลองกอตัวเดียวสิเจอกับปาโต้ ที่ผมเอากอมาเนี่ยเพราะว่ากอเนี่ยโหดสุดแล้วนะ ตัวที่ผมเอามาเนี่ยมาแล้ว กอจะขว้างค้อนใส่เจ้าปาโต้หกนะ แล้วมาดูซิกอจะรอดไหม ขว้างค้อนเป็นหนึ่งทีเอาเลยโดนโดนโอ้โหอ้าวโอ้โห ก็ไม่รอดนะ อือนี่มันคือตัวที่สองเลยนะเนี่ยที่สามารถจัดการแก๊งปาโต้ได้ เอาแหละมาตัวต่อไป แก๊งสัตว์เลยไป เอาแหละนะ ตอนนี้แก๊งสัตว์ แก๊งนี้มันจะโหดเกินไปแล้วนะไอ้พวกนี้มา เริ่มเลยดีกว่ามันจะโหดเกินไปแล้วนะแล้วมาเป็นแก๊งนี่คือสามารถจัดการเจ้าสเกิร์ตได้นะนะถ้ามันมาเป็นแก๊งนะ นะ แล้วมาตัวเดียวนี่คือสเกิร์ตก็ไม่รอดเอาแหละพวกนี้มาเจอกันเอาละแล้วมันดึงอะไรของมัน เอาละหนึ่งสองสาม โอ้โห โหดมาก ตอนนี้ คือถ้าเกิดว่า มันขึ้นแบบว่าตัวเดียวแบบนี้เนี่ยแปลว่าแปลว่าพอเรา ซื้อมันปุ๊บหนึ่งมันมันจะ ออกมาแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดว่า มันขึ้นมาเยอะๆหนึ่ง เนี่ยแบบหลายตัวแบบเนี้ยแปลว่าซื้อทีเดียวคือจบ ออกมาหมดเลยนะ คือผมจะซื้อไอ้เจ้าตัวพวกนี้มานั่นเอง นะ เอาแหละ และตอนนี้ผมจะเอา แก๊งไดโนเสาร์มาแล้วนะ ตัวที่โหดที่สุดอยู่หลังสุดเลยดีกว่านะไทรเซราทอปนะ คือตัวที่โหดที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเป็นถ้าเป็น skin สองเนี่ยคือตัวที่โหดที่สุดเลยนะโอเคมาทั้งหมดสาม skin เลยไป เอาแล้ว ก็จะพวกนี้มาบังไว้หน่อยปิดบังนะโอเคเป็นแก๊งไดโนเสาร์นะอย่าลืม raptor ด้วยล่ะ raptor หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวไปเลยดีกว่ามาแล้ว นี่ไง ไอ้แกโอ้ ดึงทีดึงทุกตัวมาเลย นะนี่ไงดึง raptor มาฟันนี่ไงจะจะจัดการ raptor อ่าอืม ไหนไหนแล้วมันชื่อ raptor ยังพูดไม่จบเลยโดนโดนเจ้าไทรเซราทอปวิ่งชนเลย ยังพูดไม่จบเลย เรียบร้อย ไอ้ไทรเซราทอปมากมาพาฉันตก map เอาไว้ก็ตายเรียบร้อย เอาแหละเพื่อเรา โหดมาก โอ้ยแต่ถึงแม้กอพวกนี้นะจะสามารถจัดการเจ้าพวกแก๊งปาโต้หรือเจ้าสเกิร์ตได้นะแต่ไม่สามารถจัดการกับ แก๊งไดโนเสาร์ของเราได้นะมา มนุษย์ถ้าเกิดว่าแก๊งพวกนี้ จะสามารถจัดการได้เนี่ยแก๊งมนุษย์ก็ก็จัดจัดการได้นะเพราะว่าพ่อลุงมือปืน แต่พ่อลุงมือปืนจัดการมันเอา พ่อลุงอะไรพ่อลุงมือปืนเฮ้ยเอ้า มีหวังตายแน่เลยดึงแน่เลย โดนดึงแน่เลยพ่อลุงอ่าช่วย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 พ่อลุงช่วยพ่อลุงเร็วเร็วพ่อลุงมันจะหมดแล้วเอ้ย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 เฮ้ยพ่อลุงยังไม่ได้ทันจบที่เอะเฮ้ยเรียบร้อยคอมมานโดชนะโอ้โห โอ้โห แค่คอมมานโดก็ช่วยจัดการได้นะ แต่คอมมานโดมี damage ที่แรงกว่านะแต่ว่าพ่อลุงเราก็มีจุดอ่อนเหมือนกันก็คือ <coughs> มันยิงใส่ปุ๊บตัวนั้นจะตายเลยนะเอาแหละ แก๊งนี้เจอกับแก๊งแมลงสามเท่ากันนะไม่มีโกงเอาแล้วเนี่ยนอนนอนเรือนอนนอนเอาแล้วนอนนอนตอนนี้แอะ โอ้โหมันโหดมาก แก๊งนี่คือโหดกว่าแต่ละตัวเลยนะ ไหนลองเจอกับพวกกันเองหน่อย พวกกันเองนะจะรอดไหมสี่ตัวนี้คือเอิมสี่ตัวหรือห้าตัวห้าตัวนี้นะคือตัวเก่าที่มันปลดล็อกมาอยู่แล้วนะส่วนสามตัวนี้คือสามตัวที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาเลยนะคือสามตัวนี้นะ มามาดูกันว่าแก มันจะสู้กับแก๊งตัวเองได้หรือเปล่าเอาแล้วเริ่มแล้วนี่ไงโอ้โหสุดยอดดิไอ้ปลาขี้ไอ้ปลาขี้ก็โยนขี้ใส่ เบ่งสิแอะ ไม่ไม่ปลาขี้ไอ้ปลาขี้ไอ้ปลาขี้มันเป็นอะไรเฮ้ยคนเกือบโดนดิ โหดมาก โอ้โห หมดหรือยังอ่ะ หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วแหละโอเค ฮ่าอ่าอ่าฉันจะมาล้างแค้นพวกแก พวกแกทำกับสัตว์เลี้ยงฉันและตัวฉันมากเกินไปแล้วนะ ถึงคราวที่ฉันจะต้องมาล้างแค้นพวกแก ฉันจะใช้มีดอีโต้สุดคมของฉันจัดการพวกแกโอ้นี่มีดอีโต้แล้วเนี่ย มีดอีโต้บ้านใครใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้ก็มีดอีโต้ที่ฉันประดิษฐ์เองยังไงล่ะ หวังว่ามีดอีโต้นี้จะสามารถจัดการพวกมันได้นะก็ไม่สามารถจัดการได้เดี๋ยวฉันจะไปเรียกเพื่อนของฉันมา เพราะว่าเพื่อนของฉันก็มี พลังเหมือนกันนั่นก็คือ อะไรรู้ไหมรู้ นั่นก็คือ ไอ้ ก็คือไม้ตีแมลงวันอันแหลมคมโอ้โห ไม่กลัวหรอกมา เอาแล้วแก พวกแกฉันจะมาล้างแค้นนี่ไง นี่ไง โดนนี่นี่คือนี่นี่ทิ่มไปทิ่มไปนี่นี่ <coughs> ทิ่มนี่แอะโดนฟาดไหม โอ้ไม่ไม่ตอนนี้ฉันตายไปหนึ่ง ตอนนี้มันตายไปหนึ่งตัวเลยมีดอีโต้หัก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่มันคือไม้ตีแมลงวันตรงไหนวะเออนี่คือมีดอีโต้ไอ้นู่นไม้ คือ อะไรเนี่ย ไม้ตีแมลงวันตรงไหน โอ้แล้วก็นี่หัวควาย <laughs> โอ้พวกก็พวกเพื่อนฉันนะทำไม้ตีแมลงวันหักหมดแล้วไงก็เลยต้องใช้ไม้พวกนี้แต่ว่าก็โหดเหมือนกันนะมาถึงเวลาล้างแค้นให้กับสัตว์เลี้ยงของฉัน แล้วแหละนะส่วนฉันก็เอา หัวของ ตัวที่สัตว์เลี้ยงของนายจัดการได้โอ้พวกเราถึงเวลาแก้แค้นในสัตว์เลี้ยงแล้วก็พวกเราแล้วไป แอะแอะแอะพวกเราไม่กลัวหรอก ใช่นี่ไงนี่ เอเอาแหละพวกเราจัดการมันรับทราบโอ้มีดอีโต้ไม่พวกเราเจอมีดอีโต้แล้วไม่เอ๊ะไอ้ตัวตัวโหดสุดมาแล้ว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่ไงทีมันไปหนึ่งทีเตะหน้าไปหนึ่งทีแล้วนี่ นี่แก ตาย โอ้โห โหดจริงว่ะ เอาแหละรอบสุดท้ายนี้นะเป็นอะไรไปไม่ได้นอนนอกจากแก๊งคู่หูสุดโหดมาพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย อ่ะอ่ะพวกเราช่วยกันจัดการมันรับทราบ นี่ไงแก๊งคู่หูสุดโหด หน้าตายเป็นหนึ่งตัวแล้วตัวโหดสุดก็ โอ้ตอนนี้โอ้โหตอนนี้จับเจ้าตัวมีเชือกนะเอาไว้เป็นเงา ตอนนี้โดนโดนรัวรัวเอาแล้วนี่โดนพ่นเลือดไปแล้ว ตรงนี้เลย เฮ้ยยังรอดอยู่ไอ้ตัวนู้นตัวนู้นยังรอดอยู่อ่ะเออไม่นะฉันโดนลูกมือตาย ตอนนี้เหลือตัวเดียว ตอนนี้ แต่ถ้าเราไล่งับอยู่ตอนนี้ ก็จะต้องทำให้มันตกลงจากที่สูงให้ได้ก่อนที่จะจะหมดแรงมันเพื่อที่จะแอบยังพูดจบเลยไม่ได้พ่อเลย โอ้ฉันกะจะให้มันตก ตายไปสักหนึ่งตัว เพื่ออาจจะได้แชมป์ว่าตัวที่สามารถปราบพวกคู่สุดโหดนี้ได้ นะ แก๊งนี้ก็ถือว่า โอ้โหโหดมากนะแก๊งคู่สุดโหดมา โอเค สุดท้ายท้ายคลิปนี้เนี่ยครับ ผมจะเอาแก๊งกอริลล่ามาเจอกับแก๊งปาโต้กันนั่นเองดูซิว่าแก๊งไหนจะเป็นที่หนึ่งนั่นเองมาพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย เอาแล้วตอนนี้แก๊งสามตัวนี้โอ้ไม่ใช่แก๊งสองตัวนี้สิโอ้โคตรแหลกนะคือเจ้าแก๊งปาโต้นี่กิน frame rate frame rate ไปเยอะมากนะเพราะว่า มันใช้ของ สร้างเยอะไงเอาแล้วนี่ นี่กองปลาอะไรใส่ไม่รู้เอาแล้วเอาปลาค้อนที ปลาค้อนสิ เอาแล้วตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เหมือนปาโต้สองจะโดนลุมแล้วเอาเลยไม่ได้แค่ปาโต้สองโดนลุมเอาเลย แล้วพวกนี้จะรอดไหมนะ มาเจอกับแก๊งปาโต้เอาแล้ว พวกเราจัดการมันนี่คือปิดฉากแล้วนะพวกเราอย่าลืมว่าต้องจัดการมันให้ได้นี่คือการปิดฉากแล้วกัน เนี่ยตอนนี้ปาโต้สองยังไม่ตายนะโอ้โห เอาแล้ว โอ้โห เนี่ย ปิดท้ายคลิปนี้นะผมว่าน่าจะแหลกแน่นอนโอเค กระตุกแบบนี้ไม่เป็นไรโอเคเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็โอ้โหปาโต้สองจะตายแล้วนะเหมือนปาโต้สองจะตายไปแล้วนะ เอาละนะ เอ๊ะ เอ๊ะปาโต้สองตายเรียบเลย นี่มันมาเพื่อปราบแก๊งปาโต้เลยหรือเปล่าเนี่ยเอาแหละ โอ้โหโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวพอ ผมว่าน่าจะสู้กันไม่จบแน่เลยโอเค โอเคปิดคลิปเลยแล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเวลาผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม